ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกระเป๋าหนังแท้นะครับสำหรับผู้ชายนะฮะ เป็นสีน้ำตาลนะครับ เปิดตรงนี้ได้ครับผม แล้วก็ ที่มันเจ๋งก็คือเนี่ยฮะ สำหรับคนที่มีเหรียญนะฮะแล้วก็ต้องการเก็บ ต้องการพื้นที่เก็บเยอะๆหน่อยนะครับ ฮะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ แล้วก็เป็นหนังแท้นะครับสีน้ำตาลเห็นไหม ซิปอย่างดีนะฮะเนี่ยฮะ คือมันเปิดได้กว้างเลยนะฮะเปิดได้จนถึงสุดตรงนี้เลย เนี่ยครับเปิดได้สุดเลยแล้วกว้างมากนะฮะแล้วก็วัสดุเป็นหนังไม่ต้องกลัวซิปแตก เพราะซิปใช้ซิปอย่างดีนะครับผม แล้วก็ไอตัวซิปเนี่ยถ้าถ้าคนไม่ใช้นะฮะตรงนี้ก็สามารถรูดออกได้นะฮะมันเป็นซิปอยู่นะฮะ รูดออกแล้วใบนี้ก็สามารถถอดออกได้ก็ใช้เป็นแค่เก็บ นำบัตรกับเก็บแบงก์ก็พอนะครับแล้วก็โครงสร้างก็ทนมากนะครับ ใช้ต่ำๆนะ สี่ห้า ปีแน่นอนครับตัวนี้คุ้มนะฮะหนังวัวแท้นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับที่ Lazada มีเก็บเงินปลายทางนะครับผม โอเควันนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้ครับสวัสดีครับ